สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ได้มาบ้านของบ่าวเฒ่าคือเก่านะคุณผู้ชม ก่อนจะออกไปทำงานข้างนอกนะคะแม่หมูก็จะพามาถามบ่าวเฒ่านะคะว่าเมื่อคืนนี้นะคะ เป็นคืนวันพระเนาะค่ะบ่าวเฒ่าเพิ่นฝันดีบ่เนาะค่ะเพิ่นฝันย่ำบ่เนาะค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้จะพาไปเบิ่งเลขธูปนำเนาะค่ะบ่าวเฒ่าเพิ่นจะจุดธูปด้วยนะคะ ไปเบิ่งนำกันนะคะงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ งวดที่ผ่านมากับแม่นนะคะคุณผู้ชม เก้าศูนย์ เข้าตรงๆนะคะ งวดนี้จะเป็นจังใดเพื่อได้โชคนำบ่าวเฒ่านะคะ เอาไปทางใดละฮะท่านผู้ชม มาเบิ่งเลขธูปก่อนนะคะ เอา
เสียงออมๆนะครับ
นี่บอก โอ้ เลขธูป
เลขธูปพี่น้อง
สองหนึ่งหนึ่งเลขหนึ่งคือจางค่ะ
บ่ค่อยชัดเลขธูป
งวดนี้บ่ค่อยชัดปานใดบ่าวเฒ่าว่านะคะ
มักบ่ เลขงามบ่ท่านผู้ชม
หนึ่งหนึ่งนี่บ่
นะครับสองหนึ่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 งสองได้อพี่น้องเด้อนะครับเอามันออกหวยออกวันพระนะครับ
อาจจะมีเบิ้ลโอ
เพื่อมา เพื่อมาเลข้เบิ้ล
มื้อนี้แหม
นะครับท่านผู้ชม
บ่าวเฒ่ามาใน
อากาศร้อนพี่น้องกินน้ำก่อน
มัด ดอกชบาเขียวเลยมื้อนี้ เอาให้บ่าวเฒ่ากินน้ำก่อนค่ะ
โอ้ฝุ่นเริ่มไหลแล้ว เดี๋ยวพี่สาวก็จะมาเดือนหน้าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับเช้าวันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมื้อนี้ก็จะว่าจะไปงานบุญปู่ทุ่งฝนอยู่พี่น้อง
ค่ะ
นะไปซอยดาวไปเบิ่งหมอลำ
ซอยดาวซอยปู
ไปเบิ่งหมอลำไปซอยดาวซอยปูไปเฮ็ดบุญน้ำนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ฝันดีอยู่พี่น้อง
อืมฝันดี
นะครับเมื่อคืนเป็นคืนวันพระฝันดีอยู่นะครับแต่ว่ามีดีก็นั่นคือว่าพี่สาวบ่าวเฒ่าโทรมา
ค่ะ อืม
โทรมาหาตาเสาเลยพี่น้อง
จ้ะ
นะเพิ่นว่าฝันดีฝันได้คักนะครับจะเป็นจังไดงวดนี่นะครับก็จะมาเว้าสู่ฟังคือเก่านะครับเมื่อคืนฝันบ่ยาวพี่น้องฝันสั้นๆฝันกลางดึกพุ่นละนะครับฝันว่าผู้เฒ่าเนี่ยเอาของมาให้เต็มบ้านเลย
อืม อืม
เขาของนี่หลายพี่น้องจักเป็นตู้จักเป็นหยังยกเขามาเต็มบ้านเป็นเฟอร์นิเจอร์ของเต็มบ้าน
ค่ะ
ยกมาให้เต็มบ้านบ่าวเฒ่าเลยว่ามาจากคนห้องมาบอกบ่าวเฒ่าห้องเสียงดังนี่ครับ มาผู้เดียวเด้อเพิ่นว่า มาคนเดียวอ่าผู้เฒ่า
อืม
ฝันซ้ำนี่นะครับ ที่บ่าวเฒ่าฝันฝันบ่หลายอืมเพิ่นว่ามาผู้เดียว ยกของมาเต็ม จักเป็นตู้จักเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ เป็นสิ่งของ
บ่าวเฒ่าน่ะบ่ถามเพิ่นว่ามาจากคนนี่
แมน
ค่ะ
เพราะว่าของหลายเพิ่นเลยว่า
อืม
เพิ่นเลยห้องห้องบอกว่ามาผู้เดียวเพิ่นว่ามาผู้เดียวก็ฝันซ้ำนี่แหละพี่น้อง
มาผู้เดียว อืม ผู้เฒ่ามาผู้เดียว
อ่าก็จะตีง่ายอยู่ดอกนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ฝันตองวดเนี่ย ฝันว่าผู้เฒ่าเอาไข่มาเลี้ยงหกหน่วย ตีแตกไปหาหน่วย เพิ่นว่าเหลืออยู่หน่วยหนึ่งบ่าวเฒ่าอย่าลืมเด้อเก้าหนึ่งเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าก็ตีใส่เก้าหนึ่งนั่นแหละผู้เฒ่ามาผู้เดียวนะครับ
อืม ค่ะ
เก้าหนึ่งอ่า
ค่ะ
เก้าหนึ่งตีเก้าหนึ่งเพราะว่าก็บ่แน่ที่พี่น้องถ้าฝันจังซี่ เอฟ ซี ลองตีเบิ่งฝันว่าจังไดหรือเลขเข้าหรอบ่คืองวดที่แล้วเนี่ยเก้าศูนย์อืม เอฟ ซี เพิ่นว่าฝันได้กิน
อิ่มกินเต็ม
กินเนื้อกินลาบกินหยังสิไหมครับเพิ่นว่าเลขเข้าแล้วว่าซั่นงวดที่แล้วก็เก้าศูนย์เข้าตรงๆนะครับ
ค่ะ
พี่สาวบ่าวเฒ่าโทรมาฝันได้ครับเพิ่นว่าฝันจังซี่ฝันที่เห็นภูมิเจ้าที่อยู่บ้านอยู่บ้านที่เพิ่นอยู่กับลูกสาวนะครับผม
ค่ะ
เพิ่นว่าโอ้ฝันเป็นคนคิงลุกว่าซั่นเพิ่นว่า อืมใส่โจงกระเบนนะครับใส่เพิ่นว่าเป็นคือภูมิเจ้าที่เป็นคือเทวดานี่แหละนะครับเพิ่นว่ายืนบอกว่าให้เบิ่งอยู่มือเจ้าเด้อว่าซั่นเบิ่งอยู่มือเจ้าเด้อว่าซั่น
อืม
เพิ่นเลยเบิ่งอยู่มือ เห็นตัวสีแดงเลยนะครับ
โอ้
อ่าเจ็ดหนึ่งเก้า
เอ้า
อ่า
โอ้ เนาะ
จังมาเบาเถาเลยว่าเอ้ามามาคิดใส่ความฝันกับของเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเอ้าสนองว่าก็เลยคุยกับเพิ่นว่าเอ้าคือตรงกันแท้นะครับตาเพิ่นว่าเห็นเป็นอยู่แถวเทิงนี่เจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็อ่าอยู่อยู่ทั้งไตลงมาเจ็ดศูนย์เพิ่นว่า
โอ
เจ็ดศูนย์จะเป็นล่างบ่ว่าซั่นนะครับก็คุยกันนะเพิ่นว่าเห็นตัวสีแดงเลยเด้เพิ่นว่าเห็นตัวสีแดงเลยเด้อ่า
้ ค่ะ อืม
เอาลองเบิ่งเด้อเพิ่นว่ามักบ่ซั่นเอ้าคือมาตรงกับฝันแท้บ่าวเฒ่าเลยว่าคือตรงกับฝันบ่าวเฒ่าแท้แปลนไม่เด้อพี่น้อง
ตรงกัน
อ่าตรงกันในหนึ่งเก้า
ค่ะ
เพราะว่าบ่าวเฒ่าก็ตีหนึ่งเก้า
เอ้า แตนหยังคือเข้ามา มันนี่
แม่งพี่น้องแม่งเอาให้แตนตอดแม่จะได้โชค
เอ้า เอา ซังว่าแท้
แม่งใหม่แม่งบินเข้ามาเปิดประตูบ้านไว้พี่น้อง
อย่ามาให้แตนตอดจะได้ช่วย <laughs> ค่ะ
นะครับผม ตามบรรยากาศครึมๆที่พี่น้อง ฝนจะห้ำมาล่ำบ่
แต่เขาว่าพายุเข้าเดะ
อืมพายุเข้า
ค่ะ จะเป็นจั่งใดมื้อนี้
เพราะว่า แมนจะไปซอยดาวซอยปูเฮ็ดบุญน้ำปูอะไรจะเบิ่งหมอลำเขาจะมีหมอลำสิ่งนะครับเอาบ่าวเฒ่าตีจังซี่พี่น้องอันนี้ของงวดที่ผ่านมาเก้าศูนย์
เอาเนาะค่ะ ค่ะ งวดที่ผ่านมาเก้าศูนย์เข้าตรงๆนะคะคุณผู้ชม
นะครับปิดพัดลมกัน
นี่เป็นของงวดนี้นะคะ ก็บ่หลายตัวนะคะ แล้วก็จะมีเลขธูปนำ เลขธูป สองหนึ่งหนึ่งหรือว่า
หนึ่งหนึ่งสองแต่ว่าเห็น
หนึ่งสองนะคะ
เอฟ ซี มันมาให้ไล่จากล่างไปบนเด้อบ่าวเฒ่าเด้อหนึ่งหนึ่งสองนะพี่น้อง
อืมค่ะ
กัดตัดสองคู่ก็ได้หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสองนะครับผมลองเบิ่งหาผู้ใดมักเลขธูป อันนี้ความฝันที่ตองวดนะครับผม
ค่ะแต่ว่ามีเพิ่มมาให้อีกเก้าหนึ่ง
เพิ่มเก้าหนึ่งพี่น้องเน้นเลยนะครับหาหาลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ อืม
นะครับกระจังมาไอ้เมื่อคืนนี่ไปบ้านเจลอตเตอรี่จังวะเอาขึ้นมาตรงเลขปูเถอะล่ะ เก้าหนึ่งนี่
เลขปูอยู่ตลาดนะ
เออปูว่าย่ำเก้าหนึ่งเก้าสอง
ค่ะ เอาแล้วก็เลขพี่สาวบ่าวเฒ่าเนาะค่ะ โอ้ก็ตรงกันเนาะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ย
เจ็ดหนึ่งเก้าเด้อเพิ่นว่าเห็นตัวแดงๆเจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์อันนี้บ่าวเฒ่าตัดให้ดอก เพิ่นว่าเห็นเจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์อยู่ทั้งไตลงมาเพิ่นว่าเห็นคักตัวสีแดงๆอ่า
ค่ะ อืมเพิ่นโทรมาแต่เช้าเลยติ
เพิ่นโทรมาแต่เช้าเพิ่นว่าฝันดี
เอาคุณผู้ชมเพื่อได้โชคนำเพิ่นเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นก็ถามว่ามี เอฟ ซี ถามหาบ่สั่นฝันดีเด้ว่าสั่น
อืม
บ่าวเฒ่าก็มีอยู่หังบ่หลายดอกเพราะว่างวดที่แล้วมันบ่เข้าเนาะก็บอกเพิ่นว่างวดที่แล้วบ่เข้า
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นก็ บ่ค่อยได้ถามมาดอกก็มีอยู่ผู้ถามก็มีอยู่
ค่ะผู้รอก็มี
นะครับ อ่าก็บ่เป็นหยังบ่าวเฒ่าก็ลงให้นำนะครับ
ค่ะ โอ้แต่เพิ่นเห็นเห็นเป็นตูเลยแม่นบ่
เห็นเป็นตัว
ป๊าดอยู่ฝ่ามือเลย
เห็นเป็นตัวสีแดงแม่นนะครับ
โอ้ค่ะท่านผู้ชม
หาได้โชคด้วยพี่น้อง
ค่ะ เพื่อได้โชคใส่สงกรานต์เนาะ
อ่า แต่ว่าของบ่าวเฒ่านี่จัดไว้สู้ เอฟ ซี ว่าอย่าลืม หาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหานำเด้อพี่น้องเพราะว่าผู้เฒ่า
ค่ะ
ผู้เฒ่าเป็นเก้าตีไข่หาหน่วย และไข่บ่แตกหน่วยหนึ่งเพราะว่าบ่าวเฒ่าเอาแต่เก้าหาศูนย์
ค่ะ
เออเพิ่นว่า หาเก้าหนึ่งก็ได้
อืม เอาค่ะผู้ชมแคปหน้าจอเนาะค่ะ ตามความฝันที่บ่าวเฒ่าเพิ่นเลยเว้าให้ฟังแล้วเนาะค่ะผู้ชมค่ะเพิ่นก็ตีออกมาให้เก้าห้าศูนย์เก้าห้าหกห้าศูนย์หกศูนย์เก้าห้าหกเก้าเนาะค่ะฝันเมื่อคืนนี้ ผู้เฒ่ามาผู้หนึ่งว่ามาผู้เดียว
แม่น เลขวิ่งอย่าลืมนะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้เลขวิ่ง
ค่ะ เก้าหนึ่งค่ะ
เลขวิ่งเข้าสู่งวดบ่าวเฒ่าจะเขียนไว้มุมมือสิดอกงวดที่แล้วก็วิ่งเก้า
ค่ะ
งวดเจ็ดแปดก็เขาวิ่งเจ็ดนะครับผมงวดนี้วิ่งเก้า
งวดนี้วิ่งเก้า
ผู้ใดมักหาหกตัดเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อบ่าวเฒ่าบ่ได้ตัดให้แต่ว่าบ่าวเฒ่านี่ก็จะเอาไว้นำอยู่หาหกเนี่ยลอตเตอรี่ได้ไว้แล้วห้าศูนย์เก้าห้าจะหาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าพี่น้อง เก้าหกหกเก้าก็มักเด้มักหมดละหาคู่นี่แต่ที่เน้นตอนนี้บ่าวเฒ่าเน้นไปแล้วคือหาศูนย์กับเก้าหาลอตเตอรี่ได้ยังละหาใบแล้วเศร้าใบ
ห้าคู่นี่ อืม เอาคุณผู้ชม บ่าวเฒ่าเพิ่นจัดไว้แล้ว
ก็จะไปหาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าในละบัตรเนี่ย
ค่ะ
อืม หาลอตเตอรี่
เอา ค่ะ แคปหน้าจอตามนี้ค่ะ เอาอันของบ่าวเฒ่าเก้าห้าศูนย์เก้าห้าหกสองตัวกับห้าศูนย์หกศูนย์เก้าห้าเก้าหกเก้าหนึ่งบ่าวเฒ่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นจัดแต่อยู่ในความฝันของเพิ่นนี่แหละค่ะแต่ว่าตัวมักคือห้าศูนย์แม่นบ่ค่ะ
ห้าศูนย์เก้าห้า
ห้าศูนย์เก้าห้าแล้วก็เก้าหนึ่ง
แม่นก็จะไปหาเก้าหนึ่งเพิ่ม
ค่ะ แล้วก็ของพี่สาวบ่าวเฒ่านะคะ เจ็ดหนึ่งเก้าแล้วบ่าวเฒ่าเพิ่นก็ตัดให้นำเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะคะ เลขธูปสองหนึ่งหนึ่งหรือว่าหนึ่งหนึ่งสองนะคะ แคปหน้าจอตามนี้ค่ะ วิ่งวิ่งเก้าเด้อค่ะ เอา
เอาเพื่อได้โชคนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับแต่ว่าเลขถูกมักบ่ เลขถูก
แล้วบ่าวเฒ่ามักบ่เลขธูป
ก็เอาขอเพิ่นเลยเนาะครับเพิ่นให้มากกับมักนะแต่
ก็ต้องเอา <laughs> ค่ะ
แมนขอปูเพิ่นเลยเด้นะครับเพิ่นให้ตัวนี้ ก็ต้องติดไว้นะครับเพราะว่าขอเพิ่นปู
อืม
นะครับขอสามตัวเด้อตรงๆนะครับผม
เพื่อได้โชคนำปู่เนาะ
เออหาเพิ่นให้บ่เอาก็จะบ่ได้เด้นะครับเพิ่นให้มากกับมักน้ำเพิ่นล่ะครับผม
ค่ะ
เอานะครับให้โชคดี
ค่ะหาลอตเตอรี่ไว้เลย
นะครับหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ
นะคะ เอาค่ะ ขอบคุณบ่าวเฒ่านะคะ แล้วก็พี่สาวบ่าวเฒ่านะคะให้ได้โชคได้หมานนำกันค่ะ
นะครับ โชคมานโชคดีพี่น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อากาศบ่ฮ้อน